เมื่อสงสัยว่าตั้งครรภ์คุณแม่ควรจะทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่าคุณคุณสาวๆหรือว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายที่สงสัยว่าตัวเองจะตั้งท้องนะคะ จะต้องทำยังไงค่ะเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราประจำเดือนไม่มาแล้วเรามีเพศสัมพันธ์ ปกติแล้วประจำเดือนมาสม่ำเสมอเลยแหละ แต่พอมาถึงเดือนนี้ประจำเดือนขาดไอ้ตั้งครรภ์หรือเปล่า ซึ่งบางคนก็รอคอยที่จะตั้งครรภ์นะคะ บางคนก็ยังไม่อยากที่จะตั้งครรภ์ไม่ว่าจะแบบไหนนะคะ ถ้าสงสัยว่าจะตั้งครรภ์ก็จะต้องตรวจการตั้งครรภ์เลยนะคะ ถ้าเราขาดประจำเดือน หรือประจำเดือนผิดปกติไป สงสัยว่าจะตั้งครรภ์ก็ไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจเองเลยค่ะ ที่ตรวจครรภ์เป็นยังไง ซื้อได้ที่ไหน ตอนนี้ก็จะมีขายเป็นชุดนะคะ หนึ่งชุดตรวจได้หนึ่งครั้งค่ะ วิธีตรวจก็ไม่ยากนะคะ เอาปัสสาวะหยดลงในชุดตรวจก็ได้ เหมือนตรวจ เอ ที เค ค่ะ หรือเป็นแบบเอาแผ่นกระดาษไปจุ่มก็ได้ค่ะ มีหลายแบบนะคะ แล้วแต่เลือกซื้อเลยค่ะ ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ แล้วถ้าทราบว่าตั้งครรภ์แล้วต้องไปทำอะไรต่อ ก็ควรจะไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ พอไปถึงคุณหมอก็จะให้ตรวจปัสสาวะอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งครรภ์จริงไหม ถ้าหากว่าเราตั้งครรภ์จริง คุณหมอก็จะให้เราฝากครรภ์นะคะ การฝากครรภ์ที่ดีที่สุดก็คือให้ไปฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์ ถ้าเป็นทางการแพทย์เขาก็บอกว่าควรจะไปฝากครรภ์ก่อนที่อายุครรภ์จะครบ สิบสอง สัปดาห์นะคะ สิบสอง สัปดาห์คือกี่เดือน ก็คือ สาม เดือนนะคะ เพราะว่า หนึ่ง เดือนมี สี่ สัปดาห์ สี่ สาม สิบสอง พอดีนะคะ ให้ฝากก่อน สิบสอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้นประจำเดือนขาดเดือนเดียวก็ไปฝากได้เลยนะคะ คุณหมอก็จะซักประวัติคำนวณอายุครรภ์แล้วก็นัดให้มาตรวจเลือดนะคะ เวลาไปฝากครรภ์เอาสามีไปด้วยนะคะ ถ้าอย่างโรงพยาบาลของป้าปอก็จะตรวจเลือดทั้งสามีและภรรยาเลยค่ะ เพราะว่าจะตรวจโรคทางกรรมพันธุ์ที่อาจจะติดต่อไปหาลูกได้ด้วยนะคะสำหรับการฝากครรภ์การตรวจครรภ์สามารถใช้ได้ตามสิทธิ์นะคะ เป็นสิทธิ์บัตรทองก็ฟรีเลยนะคะ แสดงบัตรประชาชนอย่างเดียวค่ะ บัตรประกันสังคมก็ใช้ได้ตามสิทธิ์เลยนะคะ วันนี้ป้าปอก็เอาข้อมูลดีๆมาแจ้งให้ทราบเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ สวัสดีค่ะ